โซนนี้นะฮะโซนนี้ 5,000 บาทเท่านั้นนะฮะที่อยู่ตรงนี้นะ กี่คันเนี่ย5คันนะฮะ มี MERIDA ทั้งหมดเลยนะฮะ 5,000 บาทนะ นี่คันสีน้ำเงินคันนี้นะฮะ MERIDA เนาะ นี่นะฮะเสือหมอบนะฮะจักรยานเสือหมอบนะมาตรฐานโลกนะฮะ สีเงินสีแดงคันนี้ก็ 5,000 บาทนะฮะ นี่ไซส์50นะ นี่นะฮะ ชุดขับก็เป็นคาริกับโซล่านะฮะส่วนใหญ่นะนี่คันนี้ก็ 5,000 บาทนะฮะ นี่สีออก น้ำเงินแดงขาวเลยนะฮะนี่สวยนะ นี่นะ 5,000 บาท นี่ นะฮะ MERIDA นะคันนี้สีดำนะฮะสีดำนี้ก็ 5,000 บาท ราวตรงนี้นะ 5,000 บาทหมดเลย MERIDA ตอนนั้นมีหลุยไปแล้วนะฮะหลุยกานัว เนาะ นี่ MERIDA นะก็เป็นแบรนด์ชั้นแบรนด์จากไต้หวันนะฮะ แบรนด์ดังของไต้หวันเนาะ 5,000 ถือว่าถูกนะฮะเสือหมอบนะได้เฟรมอลูนะฮะทั้งคันนะ ลองไปดูนะฮะแค่เฉพาะอันเนี้ยก็เกือบพันแล้วนะฮะอลูมิเนียมเนาะ แค่ประเภทไอตีนถีบเนี่ยไอเนี่ย แกนนะ ยังไม่รวมไอเฉพาะไอแฮนด์เนี่ย แฮนด์นี้ก็พันกว่าบาทแล้วนะฮะแฮนด์เนี่ยพวกแฮนด์พวกเนี้ยนะ ไม่ใช่ถูกๆนะฮะล้อเนี่ยนะ ล้อคู่ละพันกว่าบาทแล้วนะฮะ ล้ออลูมิเนียมนะ นี่พวกเนี้ยนะก้านเบรกก้านอะไรพวกเนี้ย นี่ทั้งคันนะฮะถือว่าถูกมาก 5,000 บาทนะฮะซื้อเอาเฟรมก็ยังคุ้มเลยนะ ซื้อไปแล้วก็ไปทำนะไปแต่งเอา เนาะนี่ยิ่งคันนี้ยิ่งสวยนะ คันนี้สวยมากนะฮะ MERIDA เนาะ 5,000 บาทกันนะฮะตรงนี้ สีสวยมาก แดงขาวน้ำเงินเลยนะฮะ นะเหมือนลายธงชาติเลยเนาะ นี่ สีออกสวยนะ เฟรมอลูนะฮะเฟรมอลูนะ ปกติถ้าเกิดเป็นรถทั่วไปนะฮะ 5,000 บาทได้แค่เฟรมเหล็กนะฮะ เฟรมเหล็กธรรมดาธรรมดาอันนี้นะได้เฟรมอลูทั้งคันเลยนะฮะล้อก็อลูนะ แกนถีบเนี่ย จานเนี่ยอลูหมดเลยนะฮะ มีอย่างเดียวที่เป็นเหล็กคือโซ่ประมาณนี้ นะ 5,000 บาทนะฮะมาดูได้เลยนะรีบๆเลยนะฮะ